乘众月，喜九天。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของ Pak Gad ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเกม hok หรือว่า Honor of Kings นะคะ โดยวันนี้นะคะกาดก็จะมาเล่นเป็นตัวฝั่งของน้อง DaJI นะคะ ใน skin ของอ่าปีนี้เนาะมันเป็น skin ปีงู แต่ว่า skin มานานละแต่ว่าเพิ่งมีเวลาว่างมาทำคลิปนะคะ เออ เนาะ gameplay จะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะแบบปึ้งๆ มาค่ะเริ่มเริ่มเริ่มเกมมาก็ไปเลนเราก่อนเลยนะคะเลนกลางแบบคนเก่ง เออ แล้วก็ฉันอะตำ skin เอ้ย skill ไม่ใช่ skill ดิเขาเรียกว่าอะไรท่าเดินมาด้วยนะนี่นี่นี่โคตรปึ้งเจ สวยเนาะภาพรวมอะเออนะคะ
所念必至，所愿必成。
แล้ว skin ปีของปีใหม่ปีเนี้ย
最好看的衣服
สวยทุก skin อุ้ยเจอเจเจ
就要配上最厉害的你才合适。
เจียจีอะ
与君一曲酬和成知己，
ว้าย แรงมากเริ่มมาก็โป๊กเราสะบัดเลยเหรอ
何必平生是故人。
เราก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้นางเนาะเพราะแบบ skill นางก็คือเด้งเกินอะ
佳音不绝。
ยังไงสิล่ะ
山川有分野，
อืม
五音相连，相知无远近，明月同天。
โอเคเวลสองละได้แบบจุบจะได้โยนหวานละ
哼！
มาจุบหนึ่งแมตช์อุ๊ยว้ายแล้วนางเป๊ะเกินป้ามแบบกันแข่งตัวเองเวอร์น้อยว่าเจว่าจะโปกก็เอาอือหนึ่งแมตช์โอ้ยโอ้ย
琴瑟会友。此曲流传百代，虽言书足意，
โอ้ย ทำไมกระตุกนี้ล่ะเอาดีๆเกมอย่าแกงค่ะ
听者皆应，名之为
โอ้โห
知音。
敌方曹操
琴瑟会友。
เอาดีไหวปะเนี่ยทำไมกระตุกแรงจังน้อง
消失了，小心别被偷袭。
嘿，
อุ้ยป่าบนป่าบนยังไงล่ะคือ DaJI อยากกินฉลาม DaJI อยากกินฉลามหนึ่งแมตช์จุ๊บวะนี่นะครับโป๊ะ
山川有分野，五音相连，相知无远近，
อุ้ย
明月同天。
อุ้ยยังไม่มี ulti ยังไม่มี ulti พี่หนูขอโทษหนูหนูหนูล้อเล่น
佳音不绝。
ยังไงสิกระตุกอีกแล้วว่าอุ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาจุ๊บให้ก่อนหนึ่งแมตช์หวานจุ๊บ
明心一点通。
เออเดี๋ยวนะมันเป็นเพราะอะไรทำไมฉันกระตุกล่ะวันเนี้ย
此曲流传百代，虽言书足意，听者皆应，名之为知音。
ปิงเหรอก็ไม่น่าใช่มั้งเจ้กลับเลนก่อน อืม อุ้ยฉลามมาแก้แค้นหรอ คุณพี่ใจเย็นอุ้ย
愿有心头。
อืม ว้าย คือมาแก้แค้นฉันไวเกิน
你们这波配合的很棒，
แต่ว่า
将
直接拿下对面蓝。
ป่าฉันซ้อนไวกว่าค่ะ โคตรจะเลิศ กลับบ้านก่อนทุกคนดูท่าวาร์ปสวย เอาละ
琴瑟会友，嘿，
อุ๊ยเลนล่างนัวอะไรกันน่ะ ไปเติมเพื่อนก่อนเดี๋ยวโดนวินเอา ว้ายฉลาม จุบอีกหนึ่งแมตช์ไปโซอันติ ปรื๊ดนี่อุ๊ยไม่ตายไม่ตายเอาไงอะ อีก เลิศหวานเวอร์
莲叶折柳，
แล้วคือโดนแล้วนะ โดนเกลียดแล้วนะ
长亭送君。
คือฉลามบอกว่า และอีนางนี่จุบกูอยู่งั้นอะ
山川有分野，五音相连，相知无远近。
ว้ายเจ้าบ้านมาค่ะ คุณพี่เอาไง แครี่ถอยก่อนไหม ยังไงเอ่ย
声震林木，和天地之气。
นี่ฉันว่าฉันฉันดักได้อยู่มั้งน่ะ
有风来鱼，
บกก่อนอืมหนึ่งแมตช์หวานเวอร์
感万类之情。
ฉันว่านี่ดักแครี่ได้อยู่นะ ไหนสิ มาไหมเอ่ย ไม่ถึง อุ้ย นางก็ save แล้วทำเป็นเล่น
此曲流传百代，
อุ้ยนางเดินลงละเอายังไงดี เอาอย่างงี้
虽言书足矣，
เอางี้เลย โฟหนึ่งแมตช์ไป
听者皆应。
รูดอันติหวานเวอร์
言之
นี่ล่ะ กินทั้งฉลาม กินทั้งกระรอกไปเลยค่ะ หวานหวาน แล้วก็กินป้อมล่างค่ะอีกหนึ่งแมตช์โซ
收到。
เจจี เจจี อืม เจจีโดน โป๊กไปก่อน โป๊กไปก่อน อุ้ย ซับมา ซับมา ได้ไหมยังไง โอ้ย ฉันเดินมาช้าไปหน่อยเดียวเองอะก็ฉันไม่เห็น
声震林木，
เมื่อกี้ลืมดูใหม่มั้ง
和天地之气。
จุบไปก่อน อืม
有风来鱼，
เพื่อนได้ไหม
感万类之情。
เอ้ย ยายซับเราก็ทำเป็นเล่นนะคะ แรงนะคะ เออ ตอนแรกฉันก็นึกว่า โอ้ย ฉลาม อย่างนี้ฉลาม คอยกัดคำหนึ่ง โซะ กัดคำหนึ่ง กัดคำหนึ่งอืม
鸾凤和鸣。
นี่ล่ะ คือ DaJI ที่ถูกต้องปะ คือฉันชอบเล่นยา DaJI มาก เพราะแบบว่าเวลาเราเจอตัวล้วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือแบบมันล้วงเราไม่ค่อยได้เพราะว่าเราก็จุ๊บนี่แบบนี้ จุ๊บหนึ่งแมตช์หวาน โซะ นี่ อุ้ยไม่ตาย อุ้ยตาย นี่ยายซับเราคือปิด damage เก่งสะบัด บล็อกต่อหนึ่งหวาน อีกสองตัวได้ไหม
莲叶折柳，
ว้ายเหลือฉันกับซับเหลือฉันกับซับเอาไงอะ
长亭送君。
อืมอันติ ตายตายตายโคดาวอะ
敌方野区又如何？
โป๊ะหนึ่งแมตช์อุ้ย
照样把庄周送回泉水。
ฉันโดนระเบิด
旁有钟情难诉，不若
ได้ไหมเพื่อน
不结而
小心李元芳，他的大招内圈伤害更高，及时躲避。
ได้ไหมเพื่อน อุ้ยแทงให้อยู่ เออ ไม่ได้เสียดายมันน่าจะหนีกันทัน เฮ้ยเพื่อนโดนไล่นะ แต่ว่าเดี๋ยวขอตีป้อมให้ก่อนได้ไหม
嘿，
ว้าย ฉลาม
灵心一点通。
โซ อุ้ยนิดเดียว คือพี่ฉลามคือดุเกินอ่ะ คือจะเอาแต่เราอย่างเดียวเลยอ่ะ ต้นเกมหนูก็ จุบพี่อย่างเดียวหนูรักพี่ไงฟิวให้หัวใจปะพี่จะมาโกรธมาเกลียดหนูอะไรขนาดนี้ล่ะ
你需要灵宝多夸夸你吗？
后有百生之业，
โอ้ยมาอีกละ
一愿生，
ยังไงพี่จะเอาหนูปะ
后见天河之美。
จุบหนึ่งแมตช์หวาน โซ นี่ นะคะ
莲叶折柳，长亭送君。
หวานเวอร์ ได้ไหมเพื่อน
真姬出的梦魇有点多余，
ว้าย คือ save ไม่ทันนะคะ
因为我们就是他的梦魇。
คือแต่จะเอาป้อมมาดิ ขอโทษ ว้าย เจจี
佳音不绝。
โซ หนึ่งแมตช์
嘿，
เดี๋ยววันหลังเราเล่นเจจีบ้างดีกว่าเนาะ skin เอลซ่าหวานๆปะ ยังไงซีเล่นวนเนี่ยพี่ฉลามขอจุ๊บอุ้ย
与君一起愁有情知己，何必平生是故人。
ออกก่อนออกก่อน โห คือเล็งแต่นี่เลยดิ นอยอ่ะหนีกลับบ้านดีกว่า
山川有分野，
ยังไงซี carry เนี่ยโอ้ยฉลามก็อยู่ตรงนี้
五音相连，相知无远近，
เอาไงล่ะเขาจะเอา dark กันหรือเปล่าเนี่ยทุกคนมาโซนเร็ว
明月同天。
เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าผู้มากินคนผู้มากินคน ไว้ไว้ไว้ ขอกิน carry ก่อนเลยโซหนึ่งแมตช์นี่นะคะเออ
愿有两心同。
秒杀对面李元芳，你这是要称霸峡谷呀！
แล้ว support ฝั่งนู้นคือวิ่งไวเกินปะ
旁有钟情难诉，
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรโผล่ใน map
不若
พี่ฉลามเมื่อกี้ดูเห็นพี่นะคะแวบๆนึกขอวิ่งดักเลย
不结而归。
แถวนี้ปะวะ อ๋อนั่นไงนั่นไง เฮ้ยเฮ้ย จุ๊บหนึ่งแมตช์หวานๆอืม คือกดย้ำๆเวอร์อะ เออ
佳音不绝。
คือทีมดีเกินนะตาเนี้ยเอาดีๆ ทำเป็นเล่นนะคะ เลิกบูลลี่คนจีนหนึ่งวัน
对面的视野消失啦，
此曲流传百代，
小心草丛里冒出来坏
虽
โอ๊ย
家伙！
言书足意，听者皆应，名之为
พี่ดึงมาเอออุ้ย
知音。
ฉันก็ skill ไม่ทันระยะไม่ถึงนะ flicker หนีเมื่อกี้
还凤和鸣。
เอาละ จบเลยจบบ้านได้เลยเนี่ย คือล็อกมงชนะขนาดนี้เจจีโดนจุบหนึ่งแมตช์หวานเวอร์โซอุ้ย อุ้ยพี่ล็อกมงหนูเหรออืม หนู ทำไมล่ะ DaJI ทำอะไรผิดทำไมทุกคนถึง ล็อกหัวหนูอย่างนี้อุ้ยพี่ฉลามโซอืม
与君一起愁有情知己，
อุ้ยนิดเดียว
何必平生是故人。
คือเมื่อกี้เขาแฟบไปข้างหลังเราไงแล้ว skill หนึ่งเราไม่โดนอะนอยวะ จบได้หวานเวอร์ นี่บอกแล้วว่าจบได้หวานเวอร์
这波配合击杀狼很不错，灵宝也想学。
ชนะลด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 ปะ